ครับผมก็สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาพบกับช่องพระลึกลับราคาถูกนะครับผม ใน EP ที่ 56 แล้วนะพี่วันนี้นะครับจะมา 2 ราคานะครับผม ราคา 500 บาทนะครับผมแล้วก็ราคา 2,000 บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ แต่ถ้าสะดวกโอนก็สามารถโอนเข้ามาก่อนได้เลยนะครับผม สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับผมนี่เลยครับ สแกน QR Code นะครับหรือจะแอดไลน์ดีนะครับ 0824940776 นะครับเบอร์โทรเร่งด่วนนะครับผมก็เป็นเบอร์ 0824940776 เช่นเดียวกันนะครับ ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมแล้วก็ไปชมกันที่ราคา 500 บาทก่อนเลยนะครับ ราคา 500 บาทนะครับผมรายการที่1นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมแม่ชีบุญเรือนนะครับ นี่นะครับผมเป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือนนะครับผม เรียมกรอบพลาสติกนะครับมาแบบนี้นะผมเก่าคลาสสิกนะครับสวยงามนะครับ นี่ครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่2นะครับ รายการที่2นะครับผมก็จะเป็นพระเนื้อผงนะครับผมวัดปากน้ำนะพี่ นี่นะครับเรียมมาแบบนี้นะครับผมรายการที่2นะครับ ของราคา500 บาทนะครับผม ราคา500 บาทนะครับผมจะมีนะครับประมาณ20รายการนะพี่ นี่นะครับ ต่อไปนะครับผมรายการที่3นะครับ รายการที่3นะครับผมก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผม นี่นะครับเก่าๆสวยๆนะครับผม เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับผม เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมรายการที่4นะครับ รายการที่4นะครับผมจะเป็นหนุมานนะครับผม เป็นหนุมานนะครับรายการที่4นะครับ นี่นะครับ นี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ใต้ฐานนะครับผมมีอูฐแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมรายการที่5นะครับ รายการที่5นะครับผมจะเป็นพระรอดนะครับผม นี่นะครับเป็นพระรอดนะครับรายการที่5นะครับ ต่อไปนะครับผมรายการที่6นะครับ รายการที่6นะครับผมจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผม จะใส่กระเช้ามาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับรายการที่6นะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่7นะครับ รายการที่7นะครับผมจะเป็นเตารีดนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่8นะครับ รายการที่8นะครับผมเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับผม เก่าๆสวยๆนะครับผมมีคราบเขียวแบบนี้นะครับรายการที่8นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ มีรอยจานนะครับผมใต้ฐานนะครับ ต่อไปนะครับผมรายการที่9นะครับ รายการที่9นะครับผมเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมเก่าๆสวยๆนะครับมีคราบขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับรายการที่9นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่10นะครับ รายการที่10นะผมจะเป็นพระผงสุพรรณนะครับ เม็ดแรกขึ้นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่11นะครับ รายการที่11นะผมก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับผม นี่ครับเก่าๆสวยๆนะครับผม ยังอยู่ในราคา500 บาทอยู่นะครับผมจะส่งให้ฟรีนะพี่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ แต่ถ้าสะดวกโอนนะครับผมสามารถโอนเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อไปนะผมรายการที่12นะครับ รายการที่12นะผมจะเป็นพระกิ่งนะพี่ นี่นะครับผมเป็นพระกิ่งนะครับรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม ชอบรายการไหนนะผมสนใจรายการไหนนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0824940776 นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ ID นะครับผมเข้ามาได้เลยนะครับเพื่อมาขอภาพเพิ่มเติมนะครับ ต่อไปรายการที่13นะครับผมก็จะเป็นพระนางพญานะครับพี่ นี่นะผมเป็นพระนางพญานะครับรายการที่13นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่14นะครับ รายการที่14นะผมจะเป็นพระปิดตานะครับผม นี่นะเป็นพระปิดตานะครับรายการที่14นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่15นะครับ รายการที่15นะผมเป็นพระชัยวัฒน์นะครับ เป็นพระชัยวัฒน์นะผมรายการที่15นะครับผม ต่อไปนะครับรายการที่16นะครับ รายการที่16นะครับผมจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้านะครับผมด้านหลังปิดไว้แบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ต่อไปนะครับผมรายการที่17นะครับ รายการที่17นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมเลี่ยมกรอบพลาสติกนะครับกันน้ำนะครับผมเก่าคลาสสิกสวยงามนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่18นะครับ รายการที่18นะผมจะเป็นขุนแผนนะผมหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะเป็นขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับผม สวยงามนะผม ต่อไปนะผมรายการที่19นะครับ รายการที่19นะผมจะเป็นพระเนื้อว่านนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะครับผมรายการที่19นะครับรายการนี้นะผมเก่าๆสวยๆนะครับผมมีคราบหนาๆเลยนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่20นะครับ รายการที่20นะผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับผมเลี่ยมกรอบพลาสติกนะครับเลนนูนนะครับผมแกนกลางสีใสนะครับสวยงามนะครับ นี่นะครับเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ นี่ครับผม ต่อไปนะผมจะเป็นราคารายการละ 2,000 บาทนะครับ ราคารายการละ 2,000 บาทนะครับผมรายการที่1นะครับผมเป็นพระกิ่งนะพี่ คมคมสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นพระกิ่งนะครับผมรายการละ 2,000 บาทนะครับ รายการที่1นะครับ นี่ครับ นี่ครับผมก้นถ้วยนะครับ สวยงามนะครับ ต่อไปนะครับผมรายการที่2นะครับ รายการที่2นะครับผมจะเป็นตะกรุดนะครับ เก่าสวยนะครับผม นี่นะครับเป็นตะกรุดนะครับ นี่ครับผม ต่อไปนะผมเป็นรายการที่3นะครับ รายการที่3นะผมก็จะเป็นพระกิ่งนะครับ นี่นะครับ เก่าๆเลยนะครับ นี่ครับผมเป็นประมาณนี้เลยนะครับ รายการที่3นะครับผมของราคา 2,000 บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผม ต่อไปนะครับผมรายการที่4นะครับ รายการที่4นะครับผมจะเป็นสิงห์นะครับพี่ จะเป็นสิงห์นะครับ รายการที่4นะครับ นี่นะครับ เป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ต่อไปนะผมรายการที่5นะครับ รายการที่5นะครับผมก็จะเป็นพระกิ่งนะครับ นี่นะครับผม พระกิ่งรายการที่5นะครับ ของราคา 2,000 บาทนะครับ นี่ครับผมเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมรายการที่6นะครับ รายการที่6นะครับผมเป็นตะกรุดนะครับ ดอกใหญ่นะครับผมนี่นะครับ เป็นตะกรุดนะครับผมรายการที่6นะครับ ดอกใหญ่อยู่นะครับผมถักเชือกลงรักสวยงามนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ ก็หมดแล้วนะครับผมทั้ง2ราคานะครับผมสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับนี่เลยครับ สแกน QR Code เข้ามาได้เลยนะครับผมหรือแชทไลน์ดีนะครับ 0824940776 นะครับเบอร์โทรเร่งด่วนนะครับผมเป็นเบอร์ 0824940776 เช่นเดียวกันนะครับชอบรายการไหนนะผมสนใจรายการไหนนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ รายการไหนนะผมไวไปนะภาพเบอร์ภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์ดีนะครับเข้ามาขอภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมก็สวัสดีครับ